คิดดีที่นี่ดารา พอดแคสต์ที่จะชวนคุณจุดชนวนความคิด พิชิตโลกที่เปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะ ดิฉันครูแนนลวิวรรณและนี่คือคิดดีที่นี่ดารา พอดแคสต์ที่จะไปทุกที่อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราจะมาพบกับแขกรับเชิญที่คร่ำวอดในวงการศึกษา เราจะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับอนาคตของการศึกษาในมือของเราในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะคุณแนนอยู่กับท่านคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกียรติสุดาศรีสุขค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอเรียกว่าอาจารย์จิ๋มนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาชวนคุยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบันนะคะ ในทัศนะของอาจารย์จิ๋มการเปลี่ยนแปลงในโลกของปัจจุบันเนี่ยต่างจากอดีตยังไง แล้วในมือของนักการศึกษาเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงคะ
ค่ะ ก็ถ้าเราเทียบการเปลี่ยนแปลงจากสมัยที่เราเด็กๆเนาะ
ค่ะ
คุณแนนก็น่าจะใกล้เคียงกับคุณจิ๋มนะคะก็
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าจากจุดเปลี่ยนของเทคโนโลยีเนี่ยทำให้สังคมเราเปลี่ยนเร็ว ค่านิยมเปลี่ยนเร็ว ความเชื่อเปลี่ยนเร็ว
ค่ะ
อัตลักษณ์ต่างๆเปลี่ยนนะคะ เรื่องของระบบความรู้ต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงหมดเศรษฐกิจก็เปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
วัฒนธรรมบางตัวก็เปลี่ยน
ค่ะ
บางอย่างที่เราเคยช้ามันเร็วขึ้น
ค่ะ
สมัยครูนี่ประเทศไทยช้ากว่า ห้าสิบ ปีเมื่อก่อนเด็กๆ ตอนเป็นเด็กๆ คุณครูพูดในห้องเรียนเนี่ย คุณจิมถึงคิดว่าสักวันหนึ่งบอก เอ่อ คุณครูบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยเร็วกว่าเราไป ห้าสิบ ปี
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยด้วยเทคโนโลยีทำให้เรา มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เราเร็วขึ้น
ค่ะ
เปลี่ยนเร็วขึ้น เร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากนะคะ ที่สำคัญคือเมื่อการศึกษาอยู่ในมือเราแล้วจะเปลี่ยนยังไง ก็อาจจะต้องมีการเรื่องการปรับเปลี่ยนหลักสูตรที่จะต้องเร็วและไปสอดรับกับภาพอนาคตที่เด็กจะต้องใช้นะคะ
อืมค่ะ
เรื่องของการวิธีการจัดการเรียนการสอนที่อาจจะต้องไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
นะคะ เกณฑ์ standard ทั้งหลายที่จะบอกว่าเด็กต้องมีลักษณะอย่างนี้อาจจะต้องเปลี่ยนไปด้วย รวมทั้งการวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อปูพื้นฐานเด็กๆเนี่ยอาจจะต้องเริ่มขึ้นเร็วกว่านี้นะคะ
อืม ค่ะ
รวมทั้งการผลักดันความถนัดของเด็กเนี่ยไปตามที่เราพูดเรื่อง Child Center จริงๆอาจจะต้องมีขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญมันอาจจะต้องเปลี่ยนมุมของการจัดการเรียนการสอนว่ามันเกิดขึ้นได้ทุกที่
อืม
แล้วก็ทุกภาคส่วนจะมีส่วนในการร่วมกันออกแบบการเรียนรู้ช่วยกับคุณครูด้วยนะคะ
ค่ะ
ทั้งผู้ปกครองทั้งเทคนิชเชียนทั้งหลายรวมทั้งคนที่เชี่ยวชาญในด้านด้านอาชีพนั้นๆนะคะ แล้วก็เรื่องละมุนละมุนเราอาจจะมีการดีไซน์สังคมที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยเข้ามาช่วยในห้องเรียนมากขึ้นเช่นการใช้ผู้สูงอายุเข้ามาออกแบบช่วยช่วยเราในการพัฒนาการอยู่ร่วมกัน
ค่ะ อืม
มากขึ้นค่ะ
คือร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วภาพรวมสำคัญคือต้องเปลี่ยนมุมมองเนาะว่าโลกเปลี่ยนเนี่ยเราจะปรับได้ยังไงทีนี้อ่า อาจารย์คิดว่าในอนาคตนะคะ การศึกษาเนี่ยจะมีส่วนช่วยเตรียมคน ให้ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในโลกที่เปลี่ยนไปได้ยังไงบ้าง แล้วก็ทักษะใดบ้างที่เด็กๆควรจะมีติดตัวค่ะ
ค่ะ ก็ในการจัดการศึกษานั้นจะต้องเตรียมคนที่มีลักษณะ ที่ที่เอ่อ ที่มอง มีมุมมองการเชื่อมโยงเนี่ยสูงขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการเชื่อมโยงศาสตร์ที่เรียนในห้องเรียนเนี่ย
ค่ะ
กับภาพของ ธรรมชาติที่เกิดขึ้นเนี่ย อย่างอย่างเป็นระบบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้คุณลักษณะการอยู่ร่วมกันเนี่ยเป็นตัวช่วยในการออกแบบเนาะ มีการปรับฐานคิดของคนจัดการศาสตร์ให้ทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีคุณภาพนะคะ
อืม
มีการปรับ mindset ของครูเอง แล้วก็ผู้ปกครอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ที่จะต้องเปลี่ยนว่า วันนี้เราไม่ได้ไม่ได้มีการศึกษาเพื่อ จะเพื่อตัวเองละ เพื่อการอยู่ร่วมในสังคมอย่างมีความสุข อันนี้ก็คือการ
อืม
การ วันนี้เราพูดถึงหลังโควิดนะว่าการดำรงชีวิตก็คือมีความสุขพออยู่พอกิน เราจะทำยังไงที่ ปรับ mindset ของทุกคนไม่ให้ข้ามพ้นสิ่งเหล่านี้ไปเนาะ
อืมค่ะ
เรื่องการมีการเชื่อมโยง อัตลักษณ์แล้วก็บูรณาการเด็กๆเนี่ยไปแบบองค์รวม
ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะต้องเกิดขึ้นเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ ก็อันนี้คิดว่าจะช่วยเตรียมทำให้ เวลาเราไปใช้ข้างนอกเราเราใช้องค์รวมเนาะ
ค่ะ
แต่เราทำไมไปออกถูกต้องค่ะแต่เรามาแยกเรามาแยกออกเป็นวิชาเป็นสปิตออกเป็นให้ย่อยที่สุดพอไปใช้จริง
เราไม่ได้แยกวิชาเออ มัน
มันกลับมาไม่
มันเอาไปใช้ได้ไม่ครบ
ยังไม่สมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆที่
ค่ะ
ถูกออกแบบอย่างนี้เนี่ยสิ่งที่มีทักษะที่เราควรจะปลูกฝังให้เขาเติบโตไปในโลกอนาคตที่จะอยู่ได้นะวันหนึ่งเราก็คงต้องไปเหมือนกันหมดนะคะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ก็คือทักษะแรกที่ครูคิดว่ามีความสำคัญก็คือเป็นผู้ใช้สังคมเป็นการเรียนรู้เนี่ยอย่างมีความหมาย
ค่ะ
เราพูดถึงสังคมผู้สูงอายุแต่เรายังไม่เคยออกแบบให้เด็กๆเนี่ยใช้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยอย่างมีความหมายและเรียนรู้อะไรกับมันแล้วก็เรียนรู้ที่ปรับตัวและดูแลซึ่งมันปฏิเสธไม่ได้ที่มันจะต้องมีเรื่องแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เรื่องของสังคมที่มันมีความต่างกันมากขึ้นทั้ง เพศ เพศสภาพ ศาสนาชนชาติที่จะมาอยู่ร่วมกันนะคะ
อืม
เรื่องของการทันการเปลี่ยนแปลง โดยที่ ปรับตัวเองไม่ต้องมีใครมาบังคับอันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งที่จะต้องเป็นทักษะที่สำคัญในการที่จะอยู่ในโลกอนาคต
อืม ค่ะ
เรื่องของการประพฤติปฏิบัติเพื่อให้ตัวเองนั้นมีสุขภาพดีแล้วก็เป็นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะเป็นผู้มีทักษะในการที่จะพาประเทศไทยยืนสู่
ค่ะ
เวทีโลกอย่างสง่าผ่าเผยนี่คือการเป็นพลเมืองความสุภาพนอบน้อมที่ฝรั่งไม่มีแล้วเรามี
อืม ค่ะ เรามี
ความเอื้อเฟื้อ
ค่ะ
โควิดเราจะเห็นว่าคนไทยบริจาคเยอะที่สุดในโลก
<chuckles> ใช่
นะคะเราช่วยกันแต่เราก็จะเห็นมุมที่ขาดแคลนว่าคนไทยอาจจะขาดการวางแผนชีวิตเรื่องเหล่านี้ต้องถูกดีไซน์ต้องมีทักษะใช่ค่ะ
เข้ามาในเข้ามาในการศึกษา
ใช่ค่ะ
อ่า
ครูคิดว่ามันต้องปรับแน่ๆเรื่องของถ้ามีโอกาสได้ออกแบบส่วนเรื่องของการวางแผนชีวิตสำคัญที่สุดนะคะตอนนี้ก็เราอาจจะลืมเรื่องนี้ไป
อืม ค่ะ
จนกระทั่งมันเกิดวิกฤตเลยเห็นว่าเฮ้ยตอนแรกๆก็เอ้ยบริจาคเอ้ยเมืองไทยคือมีที่เดียวในโลกแต่ว่าพอเอาเอาเข้าเอาเข้าในน้องคำเมืองที่เราว่าเอ้ยอันนี้มันมันเกิดที่ต้นเหตุจริงๆคือเขาบางคนเคยประสบผลสำเร็จในชีวิตมามากแล้วเพิ่งรู้ว่าทุกคนถูกเห็นว่าอยู่อย่างลำบากนะคะก็เลยคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องมีทักษะเรื่องการวางแผนชีวิตรวมทั้งทักษะที่เป็นนักคิดที่มี
<chuckles> อืม ค่ะ มีเหตุ มีเหตุผลค่ะ
เข้าถึงปัญหาแต่ละต่างอย่างเป็นระบบแล้วใช้ศาสตร์หรือที่เราเรียนไปเนี่ยสร้างกลยุทธ์ในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆไปแก้ไขปัญหานะคะรวมทั้งเป็นคนที่คิดว่าต้องน่าจะมีกลยุทธ์ที่หลากหลายในการใช้ในการแก้ปัญหา
อืม ค่ะ
ค่ะเราเห็นบางอย่างเนี่ยเราไปเซตโจทย์ให้เด็กตอบอย่างเดียวคำตอบที่คำตอบถูกแต่วันหนึ่งเนี่ยพอเราเห็น
มันอาจจะมีหลายคำตอบใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะพอมีปัญหาทางสังคมเกิดขึ้นทำไมคนถึงคิดว่าวิธีนี้วิธีเดียว
อืม อืม
ปัญหาหลายเรื่องที่เวลาครูโดนทางผู้ใหญ่ที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะก็จะแบบ
ค่ะ <chuckles>
ทำไมเด็กถึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้ลองไปออกแบบซิการศึกษาจะช่วยยังไงบ้างก็อาจจะเป็นไปได้ที่เราสร้างคำตอบให้เด็กมีแพทเทิร์นเดียว
อืม อืม
ก็พอเขาไม่ได้ฝึกที่จะใช้วิธีการหลากหลายในการแก้ปัญหาเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่เรื่องการฆ่าตัวตายอะไรต่างนี้มันอาจจะเป็นอีกอันนึงที่ไปช่วยเสริมเราจะทำยังไง
อืมอืม อืม
นะคะก็อันนี้ก็คืออีกอันนึงที่คิดว่าสำคัญต้องต้องเป็นคนที่มีทักษะเรื่องการหากลยุทธ์หลายๆทางในการแก้ปัญหาแต่ละเรื่องสนุกกับการแก้แก้แบบนี้ไม่ได้เอ้ยสนุกจะต้องแก้ไปยังไงอ่ะ
ก็ต้อง ก็ต้องมีความท้าทายและมีความยืดหยุ่น
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในอันเดียวกัน แล้วก็มองภาพว่ามันน่าจะมีความยั่งยืนใช่ไหมคะ เกิดขึ้นในการจัดการศึกษาด้วยเพื่อตอบโจทย์หลายๆอย่าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาละค่ะ แล้วในบริบทเนาะของจังหวัดเชียงใหม่บ้างนะคะ จะมีการปรับตัวยังไงมั่งคะ แล้วก็พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ของเราเนี่ย จะช่วยอะไรได้บ้างคะ
ค่ะสำหรับจังหวัดเชียงใหม่นะคะแน่นอนอยู่แล้วนะคะทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่รวมทั้งทั่วโลกกำลังพูดถึงเรื่องความยั่งยืนแล้วก็การที่รับผิดชอบต่อสังคมเนาะทุกอาชีพต้องรับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเราอยู่ในสังคมเชียงใหม่เราจะเห็นว่าหลังโควิดเนี่ยไม่ต้องพูดเชียงใหม่ก็ได้นะคะกลับบ้านใครบ้านมันนะคะ
ต่างคนต่างอยู่
คนเชียงรายยังขับรถถีบรถถีบจาก ชลบุรีมาที่เคยไปเก็บขยะทุกอย่างจะกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
เราต้องคิดไว้ก่อนว่าคนเนี่ยอยู่เชียงใหม่ก็จะอยู่เชียงใหม่เมื่อถึงเวลานั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเชียงใหม่เองเนี่ย คิดว่าทุกภาคส่วนเนี่ยต้องมีการขยับนะคะ แล้วก็บังเอิญที่มีพรบพื้นที่นวัตกรรม มาด้วย
ค่ะ
มันก็ทำให้เหมือนกับเชียงใหม่จะ หายใจโล่งกว่าที่จะอิสระในการจัดหลักสูตรให้กับเด็กๆนะคะ
อา อืม
วันนี้ หลังจากนี้ประเทศไทยขึ้นเบอร์หนึ่งเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
นะคะ หลังจากนี้อาจารย์แนนก็คงคาดเดาแล้วล่ะว่าจะมีคนมาอยู่ที่นี่มากโดยเฉพาะยิ่งชาวต่างประเทศ
อืม
นะคะ เชียงใหม่ขยับอะไรหรือยัง
อืม อันนี้น่าคิดอันนี้น่าคิด
อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือจุดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เชียงใหม่มีทุกอย่างนะคะ มีมหาวิทยาลัย มีโรงพยาบาลที่ น่าจะเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศอยู่ที่นี่ใช่ค่ะ
ได้มาตรฐานด้วย
แล้วก็คนก็น้องน้อยนะคะ ใจดี เศรษฐกิจก็ถูก อาหารก็ถูก
อากาศก็ด
ถูกีต้องค่ะ เพราะฉะนั้นธรรมชาติที่เกิดหลังโควิดเนี่ย
อืม
ทุกอย่างจะกลับไปสู่ความคลาสสิกเหมือนเดิมของคนบ้านเรา
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เคยอยู่เมืองหลวงจะย้ายมาอยู่เมืองใหญ่นี่คือเขาให้ระวังมากนะคะ
อืม
คนบ้านเราจะไม่มีงานทำ นี่คือการปรับตัวครั้งใหญ่ ถ้าเราไม่ออกแบบเอาบริบทที่เปลี่ยนอย่างนี้เข้าสู่ห้องเรียน
เรา
มันจะอยู่ไม่ได้
อืม
นะคะ ไม่ต้องรอให้ออกจากมหาวิทยาลัยหรือออกจากโรงเรียนแล้วค่อยมานั่งคิดว่าจะทำอะไร แต่ถ้าเราออกแบบอย่างนี้ได้
เด็กก็จะมีพื้นที่ในการคิด
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็รู้ว่าตัวเองอยากได้อะไรกันแน่ มีความถนัดอะไร
ใช่ค่ะแล้วก็จะอยู่เชียงใหม่ได้ยังไง
อ๋อ ก็จะเหมือนกับเด็กบางคนเขาอาจจะมีอาชีพเร็วขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ อย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วย
อ๋อ โอเคค่ะ
รวมทั้ง รวมทั้ง การยังไม่ได้เอาสถิติเก่าๆ การขนส่งที่เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ย ทาง ทางเครื่องบินเนี่ยแทบไม่มี
ค่ะ
นะคะ ขนส่งสินค้านะคะ แต่ตอนหลังเนี่ย
ค่ะ <chuckles>
สินค้าในปีห้าแปด ห้าเก้าเนี่ยพุ่งกระฉูดเป็นพันๆกิโลต่อเป็นพันๆตันนะคะ
อืม ทางเครื่องบินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เนื่องจากเรามีการสั่งสินค้าออนไลน์มากขึ้น
อืมอ๋อ
เราลืมเอาเรื่องนี้เข้า ถ้าไม่ลืม เคอรี่อาจจะเป็นคนไทย แกร็บอาจจะเป็นคนไทย
อา
ไม่จำเป็นต้องเป็นคนต่างประเทศที่มาอยู่ที่นี่แล้วมาทำแบบนี้ เราอาจจะเป็นคนไทยก็ได้ที่คิดได้ก่อน เพราะครูเราไปใช้ตำราเล่มเดียวไง เราลืมเอาตำราเล่มนั้นไปเป็นพื้นที่ที่มันเกิดขยับคนแก่มากขึ้นอาหารที่จริงแก้ครูว่าเกิดจากคนแก่มากกว่าเด็กๆ
อืม อืมค่ะ
ไม่ใช่เกิดจากเทคโนโลยี เพราะคนแก่ออกบ้านไม่ได้ เพราะครูเห็นข้างบ้านเนี่ย ไม่อยู่ทำงานสายการบินเนี่ยโทรศัพท์สั่ง สั่งคนแถวนั้นนะเอากับข้าวมาส่งทุกวันครูคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราออกแบบอย่างนี้นะนี่คือเมื่อสัก หกเจ็ดปีแล้วนะเห็นเขาเอากับข้าวไปส่งเป็นบ้านบ้านเนี่ยโอ้นี่มันมาจากคนแก่เนี่ยมันไม่ใช่มาเพราะเทคโนโลยีมันมีมานานแล้วนะคะแต่มันเป็นลักษณะที่ไม่
อืม แต่เราอาจจะไม่ได้ต่อยอด
ที่เราไม่ได้ดีไซน์ใช่ค่ะถ้าเราดีไซน์วิชาเทคโนโลยีดีไซน์แบบนี้ลงไปแล้วเอาสังคมที่เกิดขึ้นอนาคต
เออ
ไปถามว่าขาดแคลนอะไรมันน่าจะเกิดคนไทยด้วยซ้ำไป
จริงๆร้านค้าปลีกเราก็มีตั้งนาน รถแป๊บๆเนาะจันจิมเคยทันไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะรถของอย่างรถ
นะคะ
รถที่ <laughs> รถพุ่มพวง
พุ่มพวงก็ ที่เขาไปถึงที่เลยเนาะ ทุกที่เออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะนั่นแหละ Delivery นั่นแหละ
อันนี้ถ้าเกิดเราดีไซน์แต่ตอนนั้นอาจจะมีนวัตกรรมอะไรเกี่ยวกับ
เด็กๆเราอาจจะเป็นเจ้าของ
เออ
แอปพลิเคชันนี้ก็ได้ถูกไหมคะ
ใช่ว่าให้ไปลงที่บ้านไหน เอาของไปยังไงเออนี่เข้าท่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้จะเกิดขึ้นในห้องเรียนได้ถ้าเกิดเรามีมุมมองใช่ไหมคะ
เรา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 ดีไซน์ตั้งนานนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าคุณแนนถามว่าบริบทเชียงใหม่จะเกิดอย่างนี้
ค่ะ
เนาะ
อืม
หน้าหนาวคนจะมาเยอะ
ค่ะ
เราจะทำไงให้เศรษฐกิจเราดีเราจะเป็นส่วนหนึ่งในนั้นยังไงครูมันจะมีเยอะมากภูมิประเทศเราชนะเลิศที่สุด ในสวยมากที่สุดและเคยขึ้นเบอร์หนึ่งของประเทศ
ค่ะ อืม
ในบางฤดูกาลนะคะก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อเรียกร้องที่ทำให้ที่ชาวเชียงใหม่เองเรียกร้องให้เกิดพื้นที่นวัตกรรมก็คือขออิสระจากการ
อืมค่ะ
ออกแบบหลักสูตร
ค่ะ
เรื่องการวัดผล
ค่ะ
เรื่องของ standard ที่เราจะวางว่าเด็ก จะเป็นประมาณนี้อะไรทำนองนี้นะคะแล้วก็อิสระจากการบริหารจัดการ
ค่ะ
มีเป้าหมายร่วมกันในการผลิตลูกๆของเราว่า
อืม
จะออกมาบิดออกไปทางไหนนะคะแล้วก็คิดระบบประกันคุณภาพเองแล้วก็มีการใช้ กระบวนการวิจัยเพื่อ เป็นหลักประกันให้กับผู้ปกครองกับ
อืม
ทุกภาคส่วนที่จะเข้ามาตรวจสอบรวมทั้งรัฐที่ยังให้งบประมาณส่วนหนึ่งมันจะช่วยในการพัฒนาว่าเราเนี่ยพาเด็กเป็นอีกที่
ค่ะ
ที่อยู่ในโลกนี้ได้เนี่ยนะคะก็
ค่ะ
อันนี้ก็คืออีกอันนึงใน
พื้นที่นวัตกรรมใช่ไหมคะ
ในมิติใช่ค่ะพื้นที่นวัตกรรมค่ะคืออิสระทุกอย่าง
มันก็จะเป็น การปลดล็อกหลายๆส่วน แล้วที่สำคัญก็คือเราเหมือนระเบิดออกมาจากภายใต้ของบริบทของเชียงใหม่เองด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บริบทของโรงเรียนด้วย เพื่อจะไปตอบโจทย์ความเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรามีอะไรดีเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ
เราแทนที่จะเอาไปข้างนอก เรามาใส่ไว้ในห้องเรียน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดีไซน์การสอนใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดังนั้นค่ะ การขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมในอีก เจ็ด ปีข้างหน้า แล้วก็ภาพอนาคตในมุมมองของอาจารย์นะคะ จะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะสำหรับการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมนะคะจังหวัดเชียงใหม่จริงๆแล้วมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานนะคะแล้วก็มีศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยเป็นเลขานุการก็
ค่ะ ค่ะ
ครูแค่เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นคณะกรรมการแต่โดยภารกิจที่รับผิดชอบในการผลิตครูเนี่ยก็ได้พยายาม
อืม
อย่างเต็มที่ในการที่จะ ช่วยทำให้มันกระเพื่อมทั้งหมดนะคะ เช่น
ค่ะ
เช่นตอนนี้เราก็ได้รับมอบจากทางภาครัฐเนี่ยให้เราลงมาช่วยเหลือ สิบห้า โรงเรียนนะคะ ที่จะทำให้พรบนี้มันบรรลุนะคะ แล้วก็จะมีอีกทีมหนึ่งที่อยู่ในทีมของคณะ
ค่ะ
ที่จะ ตามเก็บข้อมูลใน สิบห้า โรงเรียนนี้ว่ามันจะควรจะไขข้อกฎหมายอะไรบ้างที่ทำให้พรบนี้บรรลุเร็วขึ้น
อืม
นะคะ เช่นการบรรจุครูหรือ โรงเรียนดารานี้ก็ได้รับงบประมาณในการช่วยเหลือ สมมติว่า หนึ่งพัน บาท
ค่ะ
ถ้าจะทำอย่างนี้โรงเรียนดาราบอก ต้องต้องการสร้างเด็กแบบนี้ ซึ่งจะไปสู่ระดับโลกสมมติอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
จะเป็นตัวแทนประเทศไทยในการคิดนวัตกรรมตัวนั้นตัวนี้สมมุติว่าถ้าเราพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราสร้างได้ดีกว่า standard ทั่วไป ภาครัฐก็ไม่จำเป็นต้องช่วยเรา หนึ่งพัน บาท ก็อาจจะเป็น
อืม
สิบ เท่าของในนี้ก็อยู่ที่ข้อเรียกร้องที่เราจะเสนอไปนะคะเพราะว่าเราเรากำลังผลิตคนให้กับเพื่อประเทศไทย
อื้อฮือ เหมือน อืม
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเราต้องสร้างคุณภาพในตัวเราให้ชัดเจนก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะขยับตรงนี้ไปทั้งระบบ
ใช่ค่ะ
และพื้นที่นวัตกรรมก็คือจะทำให้เกิดการ ดูแลเอาใจใส่ แล้วก็มีการช่วยของของมหาวิทยาลัย แล้วก็ทุกภาคส่วน
ใช่ค่ะ ก็พื้นที่นวัตกรรมนั้นจะมีมันจะมีข้อไขข้อกฎหมายนิดนึงก็คือในในช่วงนี้นะคะสำหรับโรงเรียนหกสิบเอ็ด
ค่ะ
โรงเรียนในจังหวัดเชียงใหม่ก็คือว่า สามารถไม่ต้องใช้หนังสือของกระทรวงออกแบบหลักสูตรเองได้หมดนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าจะต้องมีเป้าชัดว่าจะพาเด็กไปลงไปไปไปมีลักษณะแบบไหนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ปีนี้ก็มีเพิ่มอีก สี่สิบห้า โรงเรียนนะคะ
ค่ะ
คิดว่าภายใน เจ็ด ปีนี้ ในโรงเรียนในช่วงของปีแรกที่เข้านะคะ หกสิบเอ็ด โรงเรียนนี้อาจจะมีสักครึ่งหนึ่งที่
ค่ะ
น่าจะ หลุดจากหมายถึงว่าเข้าสู่พรบแล้วค่อยใช้ข้อกฎหมายใหม่
อืม
นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามหลายจังหวัดก็ได้เริ่มที่จะ ให้อย่างศรีสะเกษเนี่ยปีหน้า ปีหน้านี้จะเต็มพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกโรงเรียนจะเป็นโรงเรียนนำร่องทั้งหมดค่ะ
อืม เป็นพื้นที่นวัต ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ทั้งเอกชนทั้งรัฐบาลโอ้โฮค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาคุยกันเป็นจังหวัดที่จังหวัดระยองก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็นำร่องไปประมาณ สิบ โรงเรียน แต่ว่าเขาออกแบบเพื่อสร้างคนเพื่อเป็นอยู่ใน
อืม
อุตสาหกรรม
ค่ะ
ของระยองโดยเฉพาะ
อ๋อ เพราะเขามีพื้นที่อุตสาหกรรม
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีโครงการเรื่องการผลิตครูอีกแบบหนึ่ง
โอเคโอ้โฮ
ค่ะ ที่จังหวัดลุกขึ้นมาทำเองนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็แต่ละจังหวัดก็ขยับนะคะ เชียงใหม่เราก็ขยับเหมือนกัน โรงเรียนดาราวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นโรงเรียนหนึ่งในพื้นที่นวัตกรรมเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ ในภาพลักษณ์ของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ด้วยนวัตกรรมสู่สังคมเศรษฐกิจฐานความรู้เนี่ยของโรงเรียนดาราวิทยาลัยเองแล้วก็พื้นที่นวัตกรรม อาจารย์คิดว่ามันพอเป็นไปได้ไหมคะ หรือมันจะเป็นไปได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆแล้วที่โรงเรียนดาราลุกขึ้นมาพูดถึงเรื่องเอ่อ เศรษฐกิจฐานความรู้นั้นเนี่ยไม่ได้ไกลจากสิ่งที่โรงเรียนดาราทำไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนดารามีหลายเรื่องที่เป็นตัว knowledge ที่สามารถทำเศรษฐกิจได้ เช่นเรามี สายศิลป์มีเดีย
ค่ะเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
ใช่ไหมคะ เทคโนโลยีใช่ค่ะ ก็มีดุริยางค์ที่เคยประสบผลสำเร็จ
ค่ะ
ระดับโลกมาแล้ว
มาแล้ว
ค่ะ มีเทคโนโลยีการอาหารที่ผลิตเบเกอรี่
เกี่ยวกับเบเกอรี่
อาหารอื่นด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ มีอาหารทุกชนิดเลยค่ะ
ค่ะก็
ค่ะ
ก็อันนั้นก็คือถ้าเราพูดถึงเรื่องของการออกแบบชั้นเรียนแบบใหม่แล้วก็ออกแบบทั้งโรงเรียนด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่อันใดอันหนึ่งนะคะถ้าเราเอาตรงนั้นเป็นฐานเป็นเศรษฐกิจ
<chuckles> ค่ะ
นะคะเราก็เอาสร้างองค์ความรู้ใหม่
อืม
เช่นมีเบเกอรี่
ออกแบบใหม่
ใช่ค่ะมีเบเกอรี่ตัวหนึ่งที่น้องเอ่อออกแบบมาแล้วเราจะทำให้มันดีขึ้นได้ยังไง
ค่ะ อา
เราก็อาจจะใช้นักเรียนสายศิลป์ไปเก็บรวบรวมข้อมูลให้คนชิม
ค่ะ
ต่างวัยกันชิมแล้วก็
เก็บสถิติเงี้ยใช่ไหมคะ
บอก ใช่ค่ะทำวิจัยใช้วิจัยเป็นฐานกับนักเรียนสายศิลป์เพื่อไปดูว่าคนกลุ่มไหนชอบแบบไหนและอยากจะให้ปรับอะไร
อาค่ะ ค่ะ อ๋อ เหมือน เหมือนรสชาติ แล้วก็แต่ละวัยก็จะไม่เหมือนกันแพ็กเกจจิง
สีสัน แพคเกจจิ้ง
อา
อ่าเบเกอรี่แน่นอนแล้วคุณแดนคุณแดนซื้อกับลูกซื้อมันก็กิ๊บเก๋คนละแบบ
มันคนละแบบกัน
ค่ะมันก็แล้วแต่รสนิยมคนแต่ละวัย
เราเราอาจจะซื้อมากินบ่ดาย แล้วก็ลูกอาจจะเป็นซื้อมาถ่ายรูป <chuckles>
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่พอไปถึงอันนี้ก็อาจจะไปถูกออกแบบใหม่ในการโฆษณาหรือทำไอ้โลโก้อะไรโดยนักเรียนเทคโนโลยี
ค่ะ อ๋อ รวม
มีเดีย
คือเหมือนแบบเอาตรงเนี้ยมาเป็นธีม
ตัวชิ้นเดียวใช่ค่ะ
แล้วก็คือเหมือนเอาตรงเนี้ย แล้วก็เป็นเหมือนอยู่ในองค์กรเดียวกันแล้วก็ผลักดันผลิตภัณฑ์เนี้ยให้ก้าวสู่
ใช่ค่ะ ใช่ ตัวนี้ ค่ะ
อ๋อ เศรษฐกิจฐานความรู้เป็นอย่างงี้
ก็คือต้องไม่แย่งกันต้องแบ่งงานกันทำ
ค่ะ อา
นะคะนักเรียนสายวิทย์ก็อาจจะเอาขนมนี้ไปวิจัย
อืม
ว่าน้ำตาลหรือแป้งส่วนผสมอะไรที่มันเหมาะเรื่องสุขภาพ
น้ำตาล ของคนแต่ละวัย
ถูกต้องค่ะแล้วก็
หรืออาจจะเป็นผู้ป่วย
ใช่ค่ะ
เบาหวานผู้ป่วยความดันอะไรงี้ใช่ไหมคะแต่เขายังอยากได้น้ำตาลอยู่
แต่ต้องต้องทานน้ำตาลใช่ค่ะใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเอาส่วนนี้เนี่ยท้ายสุดสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะมันก็อาจจะออกแบบน้ำตาลแต่ละแบบที่ไม่เหมือนกัน
อ๋อ อืม
น้ำตาลแบบนี้สำหรับคนอายุหกสิบ
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะถูกกระบวนการแบบนี้หมุนไปเรื่อยๆนี่คือการใช้อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็บูรณาการเอาความรู้แต่ละหมวดเนี่ยมาสร้างถูกต้องค่ะนี่คือเศรษฐกิจฐานความรู้เหมือนดุริยางค์เขาเนี่ยเราเนี่ยคิดเล่นๆนะคะในเมื่อชนะระดับโลกแล้วเรากลัวอะไรกับคนต่างประเทศทำไมเราไม่เอาเอาเมืองไทยก็ได้วันนี้เกิดเราจะมีเส้นเสียงที่เด็กๆออกแบบเองโดยผ่านดุริยางค์หรือผ่านผ่านวงแบนด์ของเราเนี่ย
เป็นฐาน ค่ะ อืม อืม
แล้วเข้าไปสู่ในหนัง วอลต์ดิสนีย์เอา
อะไร
สมมุตินะคะอ่าสมมติสมมติทำได้
ค่ะ
แต่ต้องเปิดพื้นที่แล้วออกแบบให้เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสทำแบบนี้นักเรียนดาราหลายคนคุยกับโปรดิวเซอร์ทำไมจะคุยไม่ได้
อืม
ไปแบบฐานธรรมชาติแล้วเขาจะมีวิธีเองว่า ถ้าเขาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ไปอย่างนี้ ทุกอย่างจะช่วยกันหมด
อืม
นี่คือเศรษฐกิจฐานพลเมืองที่สู่เศรษฐกิจฐานความรู้เนี่ย เราแล้วครูแนนเองก็ต้องตั้งโจทย์ว่านี่เราทำเพื่อโรงเรียน
อืม
แล้ววันหนึ่งที่เขาไปอยู่ในองค์กรอื่น ไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมด อันนี้คือสิ่งที่โรงเรียนดาราทำอยู่ ก็ มันจะเป็นเรื่องความลึกที่มันฝังตัว
ค่ะ
คนนะคะ
อืม
แล้วก็การเราออกแบบอย่างนี้อาจารย์ได้ตั้งแต่เอื้อเฟื้อ ทำเพื่อประเทศไทย อาจารย์อาจจะแค่ถ้าถ้าสมมติขายระดับโลกได้สมมติเบเกอรี่ขายระดับโลกได้สมมตินะคะ
ค่ะ
คิดคำนวณภาษีออกมาเนี่ย
อืม
น้องทำเพื่อคนอื่นเท่าไหร่
อืม
ทุกอย่างออกแบบดูที่เราไปถึงหรือเปล่าคุณครูต้องเก่งเรื่องนี้ ในการออกแบบให้เห็นว่าเขาหนึ่งชิ้นเขาทำให้สังคมได้เท่าไหร่
ก็คือ
เขาจะภูมิใจเขายังเรียน
อืม อืม
ภาษีมานะ ไม่เคยเลี่ยงภาษีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะคุณรู้ว่า ทุกอย่างต้องให้กับส่วนกลาง
อืม เพราะฉะนั้น การที่เรามีความรู้หลายๆศาสตร์ยิ่งดีแล้วเราระเบิดความรู้ตรงเนี้ยไปแล้วก็สร้างสถานการณ์หรือสร้างโอกาสในการเรียนรู้เนาะเด็กๆก็จะหยิบยื่นตรงนี้ให้กันและกันแล้วก็วันหนึ่งก็ให้คนอื่นได้ด้วยใช่ไหมคะ
อยู่ที่ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ สุดท้ายท้ายสุดอาจารย์มีอะไรจะฝากไว้กับผู้ฟัง
เมื่อกี้เดี๋ยวมีเดียจะน้อยใจนะคะ
ค่ะเดี๋ยวมีเดียจะน้อยใจ
มีเดียนิดนึงวันหนึ่งเราอาจจะเห็นหนังดีๆสักเรื่องหนึ่งที่ออกจาก จากพวกเรา
<laughs> ค่ะ
คุณจิมฝากเผื่อ
เผื่อ
เอาไอเดียหลายๆคนมาต่อกัน
อาจจะแต่งเพลงโฆษณาอะไรดังๆหรืออาจจะเป็น
ไม่รู้ไม่รู้ฝาก
ไวรัลอะไรก็ได
ใช่ค่ะ
้
ใช่ค่ะทำให้เป็นเรื่องเป็นราววางแผนดีๆสักปีสองปีอาจจะออก
อืม อ๋อ
นะคะ แล้วเด็กจะถูกแล้วจบออกไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
บางทีไม่ต้องรออะไรแล้ว มันก็ใช้งานได้เลย
หรือบางทีจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เด็กเดี๋ยวนี้เนาะ
ค่ะ ก็หวังว่าอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ฝากนะคะ มีเดียห้ามน้อยอกน้อยใจ
<laughs>
อันอื่นก็ไปได้นะคะ เรา
ค่ะ
เราใช้ศักยภาพกลุ่มนั้นเขาอาจจะถูกไปเตรียมเป็นหมอเป็นอะไรช่างเขา แต่ว่าเราอะ
เราต้องค่อยๆขยับ
ใช้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวอย่างอื่นวิชาการแล้วก็บู บูกันสักครึ่งวันอะไรทำนองนี้มันก็มีแนวโน้มจะต้องเรียนแบบนี้เยอะขึ้นเนาะ
อืม แค่ฟังก็สนุกแล้วค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะให้ฝากอะไรก็คืออ่าเอาจุดที่หนักที่สุดในการที่จะทำให้ ทันการเปลี่ยนแปลงท้ายสุดต้องนึกต้องตั้งจิตให้กับเด็กๆ
ค่ะ
เป็นหลักเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูต้องเปลี่ยนใหม่หมด
ม
ครูต้องเปลี่ยนห้องเรียนเป็นห้องเรียน active learning นะคะ
ค่ะ
ก็คือคุณครูต้องมีมุมมองในการบูรณาการข้ามศาสตร์และเห็นคุณค่าของศาสตร์อื่นที่ตัวเองไม่ได้เรียนมาด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็ขอต้องแก้อย่างเร่งด่วน
อืม ต้องเปิดใจ อันนี้ต้องเปิดใจห้ามห้ามหวง
ใช่ค่ะ ฉันเป็น ครูชีวะ ฉันก็จะต้องชีวะมาเป็นนางเอกแต่จริงๆแล้วเด็กๆเขาไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมดนะคะ
อืม ค่ะ
ก็อาจครูเองก็ต้องใจกว้าง แล้วก็ครูเองก็ต้องมองคุณค่าของศาสตร์อื่นเนาะต้องปรับ mindset ใหม่นะคะ เรื่องของการใช้อนาคตของเด็กเป็นฐานในการพัฒนาเมื่อกี้ก็คือ
ค่ะ
ถ้าเราตั้งเป้าว่าเขาจะต้องอยู่ในเศรษฐกิจฐานความรู้ถึงเขาเป็นหมอเขาก็อยู่ในเรื่องอย่างนี้ได้เขาจะรอเสียบเข้ามาช่วย
ค่ะ ค่ะ
องค์รวมยังไงเนี่ยนะคะ ก็คืออันนี้มันจะได้หมดเนาะเรื่องของการคุณครูต้องมีต้องเปลี่ยน mindset เรื่องการเรียนว่าในตำราอย่างเดียวใช้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ต้องมีการเชื่อมโยงอัตลักษณ์ปรากฏการณ์ภาพอนาคตสู่การพัฒนาเด็กแบบองค์รวมให้ได้นะคะ
ค่ะ
เรื่องของการที่ครูเห็นการคิดต่างที่เดิมเนี่ยโอ้ยเธอไม่ได้ เธอคิดอย่างนี้เธอผิดไม่ใช่ว่าเราไม่เจอเนาะก็เราก็เคยเจอมัน แต่เราอย่าให้มันเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
ก็คือครูที่เห็นความต่างแล้ว โอ้ เธอทำไมเธอเธอคิดเจ๋งกว่าครูสมัยครูเด็กๆ
อืมๆ
ต้องเปลี่ยน mindset ใหม่หมด
อืม
ค่ะขบวนการจูงหมาน้อยขึ้นดอยต้องเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนฟังก็คือว่า ถ้าเป็นนักเรียนฟังคุณจิมพูดว่าขบวนจูงหมาน้อยก็คือการสร้างแรงบันดาลใจนั่นเอง แต่คนเมืองพูดว่าจูงหมาน้อยขึ้นดอยไปได้เนาะค่ะ
เจ้า
ก็คือครูต้องไม่ใช่คนเก่งที่สุด ครูเปลี่ยนบทบาทจากนางฟ้านะคะ ในห้องเรียนนะคะ ให้ไปเป็นเด็กเป็นนางฟ้ากับเป็นเทวดาแทน
อืม
เขาบอกว่าทำอย่างนี้เด็กจะกลายเป็นคนเก่งแล้วโตเร็ว เราเห็นน้องลาวาเนาะกรุงเทพคริสเตียนเนาะ
ค่ะ
เขาบอกทำไม่ได้ปหนึ่งน้องลาวาเหมือน เพราะทุกคนให้น้องลาวามีโอกาสมีพื้นที่ปลอดภัยในการแสดงความคิดเห็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาถึงโตเร็ว
อืม อืม
เพราะนั้นยิ่งถอยบทบาทเราออกมาเท่าไหร่ น้องๆก็จะเก่งแค่นั้น อันนี้ก็ฝากนะคะว่าเราอาจจะต้องพร้อมที่จะต้องใช้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้การคิดเป็นฐานในการจัดการเรียนรู้
ค่ะ
เรื่องอีกอันนึงที่ผมฝากไว้สำหรับคุณครูรวมทั้งคุณพ่อแม่ด้วยนะคะ รวมทั้งน้องๆตัวนะลูกเด็กๆด้วยเนาะว่าเรื่องการแข่งขันอะหยุดเถอะในห้องเรียนอะเรียกร้องอันนี้คือเป็นประเด็นที่ครูโดนทางผู้ใหญ่ที่เป็นเป็นสภามหาวิทยาลัยนะคะ
อืม ค่ะ
ออกแบบยังไงไปลองดูซิว่าควรจะออกแบบที่มันงดแข่งขันได้ไหมอะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็คิดว่าการแข่งขันในห้องเรียนเป็นส่วนหนึ่งที่ออกไปแล้วก็นักเรียนอาจจะไม่ใช่โรงเรียนดารานะคะที่ที่อื่นออกไปตีกันเห็นอะไรนิดหน่อยๆแล้วก็เพราะต้องการเอาชนะกันตลอด
ค่ะ
อันนี้ก็ฝากนะคะว่าถ้าเรางดการแข่งขัน เราออกแบบใหม่ให้สร้างชิ้นงานที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและทำเพื่อคนอื่นมากขึ้น มันก็จะรักและสามัคคี แล้วก็จะตุ้มจะเฟือคนอื่นเนาะ
อืม ค่ะ
ก็อีกอันหนึ่งก็คือ เรื่องของเอ่อครูผู้สร้างแรงบันดาลใจที่ต้องใช้หูของเราใช้สายตาที่ให้กำลังใจ
ค่ะ
แล้วการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เด็กได้แสดงความเห็น คืออู้พูดง่ายๆคือคุยกับเด็กเหมือนกับอู้คนใหญ่อะทำยังไงให้ให้เหมือนกับหัวเปียงกันอะนั่นหมายความเขาจะโตเร็วขึ้น
อืม อืม
อันนี้ก็ฝากว่าทำยังไงให้เป็นครูที่ห้องเรียน active ต้องเป็นครูผู้สร้างแรงบันดาลใจ แต่ด้วยคำพูดคำจาความจริงใจที่ออกมาเนี่ย จะทำให้เด็กเนี่ยกล้าคิดแล้วก็ต่อไปเขาจะนำประเทศนี้ได้
อืม
นี่คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นตัวสำคัญไม่ว่าจะพื้นที่นวัตกรรมหรือไม่มีพื้นที่นวัตกรรมยังไงเด็กก็จะยืนอยู่ได้
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็คือหลักการสำคัญเลยคือการเปิดเนาะ โดยเฉพาะการเปิดโอกาส แล้วก็เปิดความคิดใหม่ๆให้เข้ามา แล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆ และที่สำคัญก็คือการเปิดใจ ทั้งครู ทั้งนักเรียน แล้วก็ชุมชนด้วยนะคะ ที่ร่วมกันนะคะ โอ้ วันนี้นะคะ ก็ได้รับข้อคิดมากมายเลยนะคะ โลกเปลี่ยนนะคะ เราปรับ เราต้องขยับเพื่อลูกหลานของเราค่ะ และไม่ว่าคุณจะคิดอะไรนะคะ แต่ในวันนี้นะคะ คิดดีที่นี่ดาราแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ
คิดดีที่นี่ดาราพอดแคสต์มาจอยกัน get the message เรียนรู้และพัฒนาอย่าปล่อยให้ตัวเราอยู่อย่างนั้น เก็บความคิดเอามาพัฒนามาเริ่มกันที่นี่เปลี่ยนทุกวิธีคิดยับเปิดรับสิ่งใหม่ไม่มีการปิดคิดกันให้ดีว่าพรุ่งนี้วันที่ดีกว่า